บ้านหรูมิ้วกี้ไปรยาตอบชัดทำงานอะไร บินไปซื้อของค่าตั๋วเครื่องบิน 600,000 เปิดบ้านหรูมิ้วกี้ไปรยาตอบชัดทำงานอะไร โต้คนมองเกาะสามีกิน ล่าสุดมิ้วกี้ไปรยาและสามีแดนนี่คาดิเดล เบลสซิ่งอดีตพิธีกรดีเจมาเปิดเผยชีวิตของตัวเอง ที่ก่อนจะมีวันนี้ต้องลำบากและสู้ชีวิตมาขนาดไหน พร้อมเคลียร์ประเด็นที่มิ้วกี้ไม่ชอบยังเกาะผัวกินในรายการแฉ ว่าเราไม่ได้อยากโชว์เพื่ออยากดังที่ทำเพราะว่าเพื่อนแนะนำว่าควรทำเพราะว่าชีวิตน่าสนใจชอบไปเที่ยวแล้วก็ชอบทำรายการในแบบของตัวเอง คือชอบเที่ยวช้อปปิ้งก็เลยเกิดขึ้นตรงนี้ขึ้น แต่ไม่ได้ช็อปหมดเป็นล้านทุกวัน เราจะช็อปได้ขนาดนี้เราก็ต้องทำงานหนักด้วย เราไม่ได้มองว่าเราใช้ชีวิตแบบหรูหรา คนอื่นเขาก็ช็อปกันแต่แค่ไม่ได้ถ่ายทอด แต่ของเราพอเห็นว่าถ่ายทอดสดก็เลยมองว่าหรูหรา และเราก็ไม่ได้ช้อปปิ้งเพื่อสร้างคอนเทนต์ แต่เราซื้อของที่ใช้ ใช้แป๊บๆขายก็ได้ ก็ไลฟ์สดขายของเป็นประจำ จากนั้นมดดำคชาภาก็ถามต่อว่าคนมองทำแบบนี้เพราะว่าผัวรวยเกาะผัวกิน งานนี้ก็ทำเอามิ้วกี้ไปรยารีบตอบเลยค่ะว่าเธอเกลียดคำนี้มากๆ เพราะว่าในโซเชียลถึงกับตั้งกระทู้ก็ถึงมิ้วกี้ไปรยารวยเพราะอะไรทุกคนจะมาถามว่าทำงานอะไร คนก็หาว่าผัวรวยเกาะผัวกิน แต่เธอนั้นก็ทำงานทุกอย่างขยันมากๆ ซึ่งมิ้วกี้นะเป็นเจ้าของแบรนด์บราทำธุรกิจอูนิคาเวียทำดีท็อกและเมคอัพ แต่ตอนนี้ทำธุรกิจไม่ได้ถ่ายทอดออกมา ถ่ายทอดแต่แค่ตอนสนุก เพราะว่าตอนนี้คนไทยเครียดให้เขาดูแล้วฟิน มิ้วกี้ไปรยาบอกว่าเธอนั้นทำงานมากกว่าสามีอีก ยูทูป คืองานอดิเรก นอกเหนือจากนั้นแล้วมิกกี้และแดนนี่ก็เล่าชีวิตความรักของทั้งคู่ให้ฟัง เจอกันที่งานสงกรานต์ที่ RCA พอได้เจอกันแดนนี่คือช็อกมาก เพราะว่าเขาหล่อ น่ากินหิวเลย มิ้วกี้ไปรยาผดุงสุขเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งสวยและเซ็กซี่ มีความสามารถรอบด้านจนคนกดไลค์กันรัวๆ ถึงแม้ว่าจะมีน้องกาเนส ลูกชาย 3 ขวบแล้ว แต่ความเซ็กซี่ก็ยังไม่ลดเลยแม้แต่น้อย มิ้วกี้หรืออดีตมิสเซ็กซี่ลีโอเกิร์ลปี 2012 เดินหน้าแจกความเผ็ดอย่างต่อเนื่อง โดยมีสามีดีเจแดนนี่ดาดีเอล เบลสซิ่ง สุดยอดหนุ่มโสดคลีโอปี 2007 เป็นกำลังใจที่ดีอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ใช่เพียงแค่เซ็กซี่เพียงอย่างเดียว มิ้วกี้ยังมีความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงร่วม featuring กับเดย์ไทเทเนียมเต้น หรือเป็นคุณแม่สายโซเชียลที่มักจะมีคอนเทนต์ออกมาเสิร์ฟแฟนคลับ ให้ได้ติดตามกันทางช่องมิ้วกี้ไปรยา ที่มีผู้ติดตามกว่า 1.23 แสนคน โดยส่วนมากจะเป็นคลิปไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเธอ พาเที่ยว พาช้อปปิ้งของแบรนด์เนมรัวๆ จนโดนวิจารณ์เยอะๆ ว่าอวดรวย ขี้โชว์ แต่เธอก็เข้มแข็งไม่แคร์เสียงวิจารณ์เหล่านั้น เดินหน้าทำสิ่งที่ตัวเองรักต่อไป แต่กว่าจะมีชีวิตที่หรูหราในวันนี้ ก็ลำบากมาไม่เยอะเหมือนกันเลยค่ะ